สวัสดีครับ สวัสดีทุกทุกท่านนะครับ ตอนนี้ท่านอยู่กับพี่ออสนะครับ ในรายการการตลาดไม่บรรเจิด เอส เอ็ม อี เกิดไม่ได้นะครับ ก่อนอื่นต้องสวัสดีพี่บุ้งดีติ่งหูด้วยนะครับ ต้องบอกว่าชื่อการตลาดไม่บรรเจิด เอส เอ็ม อี เกิดไม่ได้ก็คือมาจากพี่บุ้งนะครับ จากในหนังสือของพี่บุ้งเล่มที่สามนะครับ ต้องบอกว่าพี่บุ้งนี่เป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านการตลาดตัวยงเลยนะครับ วันนี้จะมารีวิวนะครับ เก้า เทคนิคการตลาดและการขายเพื่อเอาตัวรอดนะครับ เป็นสไลด์ของพี่บุ้งเองนะครับ จะมารีวิวให้เห็นก่อนนะครับ และวันเสาร์ที่จะถึงนี้นะครับ พี่บุ้งจะมาสัมภาษณ์สดในรายการ E-Business ยังไงติดตามชมกันนะครับ เดี๋ยวมาดู เก้า เทคนิคเป็นพื้นฐานก่อนนะครับ ว่าของพี่บุ้งมีอะไรเราเป็นรีวิวให้ดูก่อนพบตัวเป็นๆเสียงจริงๆจากพี่บุ้งนะครับ มาดูกันนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้เป็นในเรื่องของข้อได้เปรียบของ เอส เอ็ม อี นะครับ Small Medium Enterprise นะครับ เราจะทำยังไงเปลี่ยนจากคำว่าเล็กให้เป็นคำอื่นได้บ้าง คุณจะต้อง checklist ก่อนนะครับว่าธุรกิจที่ประสบความสำเร็จในปีที่แล้วเพราะอะไร หนึ่ง เพราะต้นทุนสินค้า เพราะรู้ต้นทุนในการบริหาร รู้จักการวิเคราะห์ และจัดทำ action plan ดำเนินการตามแผน ส่วนใหญ่มีไหมครับ ก็ไม่มีนะครับ ดูนะครับ ให้ดูกรอบแนวคิดของการเพิ่มลูกค้าของพี่บุ้งกันหน่อยนะครับ เราอยากให้คุณรู้ว่าคำถามการตลาดกับการขายต่างกันอย่างไร ค่อยๆไปกันทีละหน้านะครับ ทีละหน้าให้เห็นว่าสมมุติว่าคุณได้รับมรดกเป็นที่ดินจากเจ้าคุณปู่จำนวนหนึ่งไร่ คุณจะปลูกอะไรดี อันนี้คุณต้องมีแนวคิดแล้วนะครับ จะขายอะไรดี หรือจะทำการตลาดแบบไหนดี เห็นไหมครับ ให้ดู หรือคุณอยากจะเป็นพ่อค้านะครับ Back to the basic มาดูที่ Marketing กันก่อนนะครับ แบรนด์ หลายๆคนก็เคยรู้จักคำว่าแบรนด์นะครับ ผมเคยเจอพี่ท่านนี้นะครับ ที่ที่เขียนหนังสือเล่มนี้ด้วยนะครับ อันนี้ก็คำนิยมนะครับของฟิลิปคอสเลอร์นะครับ ให้ดูนะครับ การขายสินค้า สินค้าเราแตกต่างหรือดีกว่าคู่แข่งอย่างไรนะครับ สี่ พี ทุกคนคงรู้จักอยู่แล้วนะครับ เราจะสร้างความแตกต่างจากคู่แข่งได้อย่างไร และ สี่ ซี ล่ะคืออะไรครับ Marketing สาม เริ่มมีโซเชียลมีเดียเข้ามาด้วยแล้ว เราต้องรู้อะไรบ้างครับ ศัพท์การตลาดนะครับ บี ทู บี บี ทู จี บี ทู ซี ซี ทู ซี แล้วก็ เอช ทู เอช นะครับ เห็นไหมครับ โซเชียลทุกคนใช้เป็นอยู่แล้วนะครับ Internet of Things ไอ โอ ที คือ สี่ Marketing โฟร์ นะครับ สี่จุดศูนย์ศูนย์ นั่นเองนะครับ เก้า เทคนิคการตลาดและการขายเพื่อเอาตัวรอด ยังไงอย่าลืมติดตามรับชมรับฟังนะครับ ที่ทางสถานี เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสี่จุดห้า Travel Radio นะครับ ในวันเสาร์ที่ สิบเอ็ด นะครับ แล้วพบกันกับผมพี่ออสน้ำดีนะครับ ผู้ดำเนินรายการแล้วก็พี่บุ้งดีติ่งหู แล้วพบกันครับ สวัสดีครับฟังจบแล้วนะครับ อยากชมฉบับเต็มก็อย่าลืม Subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ใน อี พี ต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ